สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการบริหารสมองแบบง่ายๆ ง่ายจริงๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสมองไม่เสื่อม วิธีการที่1นะครับเรียกกันว่าเทคนิค 1-5 ทำมือแบบนี้นะครับ มือขวาทำเป็นเลข 1 อย่างนี้ไว้ ส่วนมือซ้ายทำเป็นชี้เข้าที่1นะครับ นี่คือ 1 หลังจากนั้นนับ 2 นับ 2 คราวนี้เปลี่ยนข้างครับ มือนี้จะกลายเป็นชี้ อีกมือหนึ่งจะกลายเป็น 2 2 หลังจากนั้นนับ 3 ครับ มือนี้จะกลายเป็นชี้ แล้วมือนี้จะกลายเป็น 3 นะครับ 3 หลังจากนั้นมือนี้จะกลายเป็นชี้ อีกมือหนึ่งจะกลายเป็น 4 4 แล้ว 5 แค่นี้ครับ อีกทีนะครับ 1 2 3 4 5 นี่คือเทคนิคที่ 1 เทคนิคที่ 2 ครับ เรียกกันว่าจีบ L คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้างหนึ่งเป็น L ข้างหนึ่งเป็นจีบ แล้วก็สลับกัน จีบ L จีบ L ว่างๆเอาไปทำได้ครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับก็คือโป้งก้อย จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ข้างหนึ่งเป็นโป้ง ข้างหนึ่งเป็นก้อย แล้วก็สลับกัน โป้งแล้วก้อย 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 แค่นี้ครับ 3 ท่าเอามาฝากกันบริหารทุกวันนะครับ สมองจะได้แจ่มใส สวัสดีครับ